สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็ ยามว่างนะครับ ก็ มาทำนะครับ กังหันไล่นกนะครับ ไว้ ไล่นก ที่สวนผักของเรานะครับ เพราะว่า สวนผักของเราตอนนี้นะครับ เจอปัญหานะครับ นกมาจิกต้นผักนะครับ ใบผักนะครับ ช่วงที่เราไม่ได้อยู่บ้านก็ เราต้องหาเศษวัสดุที่เหลือใช้นะครับ ที่มีอยู่ที่บ้านนะครับ มาประดิษฐ์นะครับ เป็นกังหัน ไล่นกนะครับ ก็ อุปกรณ์ง่ายๆนะครับ แล้วแต่ใครมีอุปกรณ์แบบไหนนะครับ ก็ หลักๆก็จะเป็นใบพัดนะครับ ใบพัดแล้วก็ เหล็กนะครับ เหล็กที่ นะครับ พอดีกับ ตัวสวมกับใบพัดเพื่อที่จะหมุนได้นะครับ แล้วก็ท่อ พี วี ซี อันเก่านะครับ ท่อเก่าๆนะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับ ทำการเจาะนะครับ เจาะเป็นรูนะครับ เพื่อใส่ ใบพัดเข้าไปนะครับ ใบพัดเรายึดด้วยฝาขวดธรรมดาของเรานี่แหละครับ นะครับ ยึดหน้ายึดหลังล็อกไม่ให้มันเข้าไปชนกันนะครับ นะครับ พัดลมก็พัดลมใบพัดลมที่มันเสียแล้วนะครับ ใบพัดที่พัดลมเสียแล้วนะครับ เราเอามาทำนะครับ แต่ของผมใช้ใบใหญ่หน่อยนะครับ อาจจะ แรงแรงลมอาจจะมีน้อยนะครับ มันก็จะไม่ค่อยหมุนเท่าไหร่ แต่แต่ถ้าใบพัดเล็กๆนะครับ เจอลมที่ เบาหน่อยมันก็จะหมุนได้นะครับ ก็ทดสอบดูครับ ก็ลองลองทดสอบดูก่อนนะครับ ครับพอได้แบบนี้แล้วก็ เราเจาะยึด ยึดด้านหลังอีกครับ ยึดด้านหลังเหล็กนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องระวังหน่อยครับ ช่วงนี้นะครับ อันตรายนะครับ ช่วงนี้ นะครับ ต้องหาที่จับหน่อยนะครับ ส่วนผมพอดี อ่ามันมันใบไอ้ฝามันเล็กนะครับ เลย ใช้มือจับได้ แต่ว่า ถ้าให้ อ่าไม่เกิดอุบัติเหตุก็ต้องใช้อะไรจับยึดนะครับ นะครับเพื่อเจาะรูให้มันเท่ากับเหล็กที่เราสวมเอาไว้นะครับ เจาะแล้วก็ใช้กาวยึดนะครับ อ่าแล้วก็เสียบเข้าไปครับ เสียบยึดนะครับ เข้าไป ล็อกไว้นะครับ ใส่สักสองอันครับ เจาะก็เจาะให้พอดีครับให้พอดีกับเหล็กมันจะได้แน่นๆหน่อยนะครับแล้วเราค่อยอัดกาวไปที่อีกทีหนึ่ง นะครับเพื่อความแข็งแรง ทดสอบหมุนดูครับ จะได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเสียงเราก็จะมาทำเสียงอีกทีนะครับ ว่าใบพัดหมุนแล้วจะตีเสียงแบบไหนนะครับ ตีเสียงก็ทำแบบง่ายๆนะครับ ได้แบบนี้แล้วเราก็อัดกาวครับ กาวจะเป็นกาวช้างกาวร้อนก็ได้ครับเพื่อความแน่นหนาอีกทีหนึ่งครับ จะได้ประมาณนี้แล้วครับ ต่อไปก็ หาวัสดุนะครับถ้ามีปี๊บนะครับ มีปี๊บ ส่วนผมไม่มีปี๊บ ปี๊บขนมก็ได้ครับแต่นี่มันจะ ผมผมมันไม่มีก็เลย อะแดปเอาเอา เอาแกลลอนนะครับแกลลอนเล็กนะครับ นะครับเจาะเจาะตรงใบพัดนะครับ แต่ถ้าบางคนนะครับอ่าเหล็กเหล็กที่เบาๆหน่อยนะครับ เอาเหล็ก เหล็กแบบไม่ใหญ่มากนะครับมันจะ มันจะหมุนสามารถเอา เอาสายไฟนะครับผูกกับตัวเหล็กได้ครับ แต่นี่ผมอะแดปเอาผูกกับใบพัดเอาครับ จริงๆก็คือต้องผูกกับ หางเหล็กเหล็กที่เหลือข้างหลังนะครับ นะครับแล้วก็ ครับอันนี้ผมใช้สายไฟนะครับสายไฟเก่า เอามา สองอันเลยนะครับมาเลาะเอา เปลือกออกแล้วก็ เอามาม้วนให้มันแข็งแรงนะครับเพื่อใช้เป็นตัวตีนะครับ เวลาใบพัดหมุนก็จะตีตีตีกระป๋องน้ำตีขวดน้ำนะครับ แกลลอนนะครับ อันนี้ก็ถ้าท่านใดนะครับมีคำแนะนำนะครับก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ อันนี้เป็นการทดลองเฉยๆครับทดลอง นะครับ วัสดุก็ มีในบ้านนะครับไม่ได้ลงทุนอะไรมากครับ เพราะเราใช้ของที่มีอยู่แล้วนะครับ อัดกาวยึดหน่อยนิดนึงนะครับให้มันแข็งแรงกว่า จะได้ตัวตีประมาณนี้ครับ แล้วเราก็ผูกแกลลอนไว้ด้านล่าง เพื่อที่ลมพัดมาก็จะตี ทำเสียงไล่นกนะครับ วัดวัดวัดระยะให้พอเหมาะนะครับไม่ให้มัน กลางเกินไปหรือว่า ปลายเกินไปนะครับเอาพอดีพอดีที่พอที่จะ ลมสามารถพัดและตีตีแกลลอนได้ ตีกระป๋องที่เรายึดได้ ถ้าเอาลึกเกินก็มันจะไปขัดกันนะครับถ้าลมเบาๆก็จะมันก็จะไม่หมุนครับมันก็จะติดนะครับ เราต้องเอาให้มันเลยหน่อยนิดนึง นะครับ แล้วก็ยึดลวดนะครับ วัดกะระยะได้ ระยะได้ก็ ยึดกับลวดนะครับ ก็หมุนให้มันตีให้มันกะกะระยะให้พอดีครับ ถ้าเป็นปี๊บก็จะเสียงดังหน่อยครับ อันนี้แกลลอนอาจจะเสียงเบาหน่อยแต่ถ้าลมแรงๆก็น่าจะดังอยู่นะครับ พอได้ระยะแล้วก็ยึดเลยครับ ทำการรัด ลวดให้มันตึงครับ ฝากคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ก็ เป็นการเรียนรู้และทดลองนะครับก็อาจจะไม่ได้สวยหรู